Hello everyone, we here at your Wat Phom Suwan Samakhi School, guys. My name is Apirida Sisuk. My nickname is Pai. I'm grade 3/1 at Wat Phom Suwan Samakhi School.
My name is Ajitkan Percy. My nickname is Milk. I'm from grade 6 1.
大家好，我叫สุภชัยไส้หยาง，我是六年级的学生，在วัดพรหมสุวรรณสามัคคี的学校。สวัสดีครับทุกคนวันนี้เราจะมาแนะนำให้ทุกคนรู้จักกับโรงเรียนของเรากันครับ พร้อมหรือยังเอ่ย
Let's go!
Come on!
Today we would like to introduce my school. First, our school is located in Bangkok at Bangkok.
โรงเรียนของพวกเรานะครับ ตั้งอยู่ที่แขวงบางไผ่เขตบางแคกรุงเทพมหานครนะครับ อยู่ใกล้กับวัดพรหมสุวรรณสามัคคีและโรงพยาบาลราชพิพัฒน์ครับ มารู้จักผู้บริหารของโรงเรียนเรากันเลยครับ
My school had three administrators.
My director name is Mr. Surya Lun Hong, and two assistants of director are Miss Pimpa Pongchanda and Miss Oritai Pongkula.
โรงเรียนของเรานะครับมีผู้บริหารสถานศึกษา3ท่านนะครับ ท่านแรกนายสุริยาลุนหงษ์ซึ่งเป็นผู้อำนวยการสถานศึกษานะครับท่านมีความรอบรู้รอบคอบและหล่อมากๆเลยครับ อีกสองท่านคือ รองพิมนิพาพงษ์จันดา และรองอฤทัยพวงกุหลาบ ซึ่งทั้งสองท่านนี้สวยไม่แพ้กันเลยครับ มารู้จักอาคารเรียนของพวกเรากันเลยครับ
There are three buildings in our school, include Dusita Buildings, Apasala Building, and Sutasa Building.
โรงเรียนของเรานะครับมีอาคารสามอาคารด้วยกัน ได้แก่ อาคารดุสิตา อาคารอภัสรา และอาคารสุทธสาครับ
Every classroom has television to study.
ทุกห้องเรียนของเรานะครับจะมีสมาร์ททีวีเพื่ออำนวยความสะดวกในการเรียนการศึกษา และทำให้นักเรียนสนใจในการเรียนเพิ่มขึ้นครับ
Dusita building features three floors. First floor is include the administration room, office room. Second floor, which is include the 1/1 to 1/3, computer room and nursery room. Third floor, which include the grade 4/1 to 4/3, art room and teacher's room.
This is nursery room. It has many medicine and medication.
นี่คือห้องพยาบาลของเรานะครับ มียา มีเตียงนอนและอุปกรณ์การแพทย์ครบครันสำหรับนักเรียนที่ไม่สบาย และมีคุณครูคอยดูแลเป็นอย่างดีครับ
มาค่ะ มาค่ะ มาดูห้องคอมพิวเตอร์กันเลย Let's go! Our computer rooms have many computer for students. ที่ห้องคอมมีอุปกรณ์ครบครันทันสมัยสำหรับนักเรียนทุกคนเลยค่ะ ต่อไปไปดูห้องสมุดกันเลยค่ะ
This is library has many books for students.
นี่คือห้องสมุดของโรงเรียนเรานะคะ มีหนังสือหลากหลายให้นักเรียนได้ศึกษาหาความรู้ค่ะ และที่นั่นก็แอร์เย็นฉ่ำมากๆเลยค่ะ ต่อไปมาดูห้องดนตรีกันเลยค่ะ
These are music room, Thai music room, and dance room. It's very interesting for students.
ห้องดนตรีของเรานะครับ จะมีห้องดนตรีไทย ห้องดนตรีสากล และห้องนาฏศิลป์ครับ ซึ่งมีอุปกรณ์ที่ครบครันและคุณครูที่สอนทั้งสวยและหล่อมากๆเลยครับ
ต่อไปไปดูโรงอาหารกันเลยค่ะ
This is our canteen. In my school has two meals for students. Breakfast and lunch is so delicious and cheap. And breakfast has salad for students every morning on Monday, Wednesday, and Friday.
อาหารที่โรงอาหารของเรานะครับ มีความสะอาดและอร่อยมากๆครับ ทุกเช้าวันจันทร์พุธศุกร์จะมีสลัดให้รับประทานพร้อมกับอาหารเช้า และอาหารเช้ากับอาหารกลางวันฟรีนะครับ อาหารของเราไม่มีค่าใช้จ่ายและอร่อยสมคำล่ำลือมากเลยครับ
Finally, we hope invited you all come and enjoy our this video. Thank you so much.
谢谢。
และปีนี้โรงเรียนของเราเข้าแข่งขันทักษะวิชาการระดับเครือข่าย ได้เหรียญทองปังมากเลยค่ะ อย่าลืมมาเรียนกันเยอะๆนะคะ คุณครูที่นี่ทั้งสวยและหล่อ ที่สำคัญกินดีอยู่ดีวิชาการรัฐนะคะ Goodbye.